สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ มีอีแอบนะคะโผล่มาด้วยนะคะเพื่อนนี่หลังจากที่แบบว่า ทำคลิปเอ่อเหมงพร้าวไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ เอามาให้ดูนะคะว่านี่แกงออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะใกล้ๆเดี๋ยวน้ำแกงฮอกแล้วอ่า นี่นะคะ แกงเหมงพร้าวนะคะ หน้าตาเหมงพร้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะครั้งแรกในชีวิตที่แกงเองแล้วก็จะกินเองนะคะ อร่อยไหมไม่รู้นะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ไม่อร่อยก็จะบอกว่าอร่อย เย้ อืม อร่อย คุณนงใจขำ อร่อย อร่อย นะคะ อร่อย มันจะออกแบบ หวานหวานมันๆนะคะ นี่ เดี๋ยวชิมเหมงพร้าวให้ดูนะคะ อืม อาหารมื้อเช้าแกงเหมงพร้าวกับไก่ ไอ้ซึ่งก่อน
ฟินเวอร์
กรุบกรุบกรอบกรอบมันมัน อร่อย อร่อยแบบโชเล่นะ ถ้าเป็นอีสานก็แบบว่าสับหลายนะคะสับหลายกิน แกงเหมงพร้าวกับ ไข่ดาว นะคะ ไข่ดาว อันนี้ไม่ใช่ไก่ทอดนะคะ กล้วยทอดนะคะ กินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยกินกล้วยทอดตามนะคะหน่อด้วย นี่นะคะ
ของแพงด้วย
โลแตงนะคะ
ผักชี
กำลังแบบว่าเนี่ยบวบวบเลยนะ นี่เลย บวบกินมันทั้งโลเลยนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะของแพงเมื่อก่อนอยู่ใต้นะคะ กินผักชีไม่เป็นไม่ไม่ได้เอามาเป็นผักเนาะนะคะเอาไว้ใส่แบบผัดเอาไว้ใส่ต้มอะไรอย่างนี้มาอยู่ที่นี่นะคะกำแพงแสนนครปฐมกินผักชีเป็นผักเนาะนะคะถ้าอยู่ใต้เราจะกินหล่ำเยนะคะหล่ำเย ลำเยหรือหอมเยนะคะหน้าตาก็จะคล้ายๆกับผักชีแต่ว่ากลิ่นจะ เข้มข้นกว่าฉุนกว่านะคะถ้าเคยเคยกินจะรู้เลยว่าหอมแย้ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะลำเยภาคใต้นะคะ แต่อยู่ที่นี่เรากินผักชีเป็นผักเคียงได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะวันนี้เราก็จะกิน กินแกงไก่กับไข่ดาวนะคะ แกงไก่ แกงไก่อะไรนะ เม่งพราวนะคะแกงไก่กับเม่งพราวนะคะเพื่อนๆนะคะ ร่อยค่ะร่อยลงไปห้าแกงเลนะคะเพื่อนๆก็ เคยกินนานมาจำได้วะ มาอยู่นี่เอ่อออกจากบ้านปีว่ายี่สิบสามสิบสี่สิบ มาอยู่ อ่าต่างต่างจังหวัดที่ไม่ใช่สุราษฎร์ธานีบ้านเกิดนะคะยี่สิบปีแล้ว ไม่เคยได้กินแกงเม่งพราวเลยนะคะพอดีพอดีนะคะวันนั้นนะคะเพื่อนๆไปเก็บผักก็เลยพราวมันหลวงมาลายนึงผ้าเลเม่งกำลังอ่อนพอดีเลยพรอกมันนะคะพรอกหรือกะลานะคะกำลังอ่อนพอดีก็เลย โทรตรงไปสุราษฎร์ธานีถามแม่เลยนะคะว่าแม่ เม่งพร้าวคือปลอกพร้าวใช่ไหมเขาแกงแบบนี้ใช่ไหมกินได้ใช่ไหมปลอกอ่อนนี่ก็เลยหมายว่าเออใช่กินตรงหัวมันอร่อยอ่อนบอกเอามันถังพลอกเลยเพราะว่ามันยังอ่อนนะคะก็เลยแกงถังพลอกขวักพลอกแกงเลยนะคะเพื่อนๆก็เลยแกงได้แกงเม่งพร้าวนะคะนี่ยั่วๆกันเลยนะคะไปหาแกงกินดูนะคะอร่อยนะคะแกงแบบแกงคั่วใต้ใส่กะทินะคะเพื่อนอร่อยนะคะใส่ใบมะกรูดหอมๆหน่อยแล้วก็ใส่ไก่จะให้อร่อยกว่านี้ต้องแกงไส้ไก่เทื่อนนะคะไส้ไก่เทื่อนอืมได้ดีไส้หนองใบกันนะคะร้านน่าอร่อยนะคะแต่ว่าไม่มีใบกันนะไส้ใบกรูดแทนละกันนะคะเพื่อนๆก็ กินกันเลยนะคะเดี๋ยวกินให้ดูเลยว่ากินได้จริงแล้วอร่อยจริงนะคะกินให้ดูรีวิวกันไปเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ รีวิวให้ดูเห็นๆเลยวันนี้คุณธงชัยครั้งแรกในชีวิตก็จะได้กินแกงเม่งพร้าวฝีมือเมียสุดที่รักนะคะอือหือ
สู้จะสู้ฝีมือแม่ยายได้ไหม
อือหือ เนาะรสแดง
เมนูต่อไปทำอะไรอ่ะ
เมนูต่อไปเดี๋ยวคิดก่อน
แกงกล้วยฝีมือย่า
แกงลูกกล้วย
ย่าซับอ่ะ
แกงคั่ว ลูกกล้วย ลูกกล้วยเล็บมือนางเอามาเลาะเปลือกออกแล้วแกงเลยนะคะ อร่อยเหมือนกัน
นี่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 อร่อยต้องอันนี้ครับ
อืม
นี่
อร่อย
ผักชีนะครับ แล้วก็ใส่ แม็กกี้นิดนึง
เมนูคุณธงชัยนะคะเผื่อใครอยากไปกินนะคะ ผักชี ผักชีที่กินในต้นหอมอะค่ะผักชีแบบนี้นะคะแล้วก็ เอาซอสแม็กกี้หรือซีอิ๊วขาวนะคะเหยาะ แล้วกินกับข้าว
นี่ครับ
อืมกินข้าวได้เลย อันนี้เมนูคุณธงชัยนะลองไปดู ว่าอร่อยไหมอืม กินข้าว
อร่อยมาก
อร่อยอืม ไปกินข้าวแล้ว
ตอนนี้โลเป็นร้อยเลยนะครับผักชีอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย ที่สำคัญ
อืมเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อยเขาจะมาเอากล้องหน่อย
ปลูกเองนะครับ กินเองเนี่ยครับผักชีเนี่ย ผักชีนะถ้ากินนะมันจะรสชาติมันเหม็นเขียว วิธีก็คือเนี่ย เห็นเห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูปุ๊บใส่เข้าไป นี่นะครับ อยู่เลย นะครับเดี๋ยวที่ผมที่ผมผมจะเหยาะ แบบอีกนิดนึงอยู่ซีอิ๊วขาวนะครับมันจะ drop ความฉุนลงไป แล้วก็กินเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ผักชีช่วยเราได้ครับ อืม
ข้าวกับผักชี อร่อยอร่อย
ลองดูครับ เนี่ยผักชีทั้งนั้นเลย ปลูกเอง สดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
อืม ลองดูนะคะ อีกเมนูหนึ่ง กินข้าวกับผักชีซีอิ๊วขาวหรือแม็กกี้นะคะ ลองดู ใครไม่เคยกินลองกินดูนะคะ แล้วจะอร่อยติดใจนะคะ ขออนุญาตนะคะ กินข้าวก่อน ร่อยๆกับ แกง เหมงพร้าวนะคะ ขออนุญาต ไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยกันเลยนะคะ มา กำลังกินอยู่มาเลยนะคะ กินข้าวเช้า นะคะ อ่ะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ